สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงภาพรวม ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพฤหัสบดีจะมีการโคจรย้ายจากราศีกุม ภพที่ห้า ภพปุตตะ ไปสถิตที่ราศีมีน ภพที่หก ภพอริของชาวราศีตุล จะเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มชาวลัคนาราศีตุล หรือว่าชาวราศีตุล หนึ่งปีต่อจากนี้เป็นต้นไป เรามาดูในเรื่องของความหมายของดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวพฤหัสบดีนะ ตัวแทนเลขศาสตร์คือเลขห้า ตามคัมภีร์เฉลิมไตรภพ พระอิศวรร่ายเวทให้พระฤาษีสิบเก้าตน ตามกำลังทักษาเป็นธุลี และห่อด้วยผ้าสีแก้วไพฑูรย์ ประพรมน้ำอมฤตบังเกิดเป็นเทพทรงกวางทอง เป็นพาหนะ ดาวพฤหัสบดีนะ เป็นดาวธาตุดิน แล้วก็เป็นดาวดินแข็ง แห้งกร้าน ไม่พังทลายลงง่ายๆ สภาวะจึงเป็นความหนักแน่น และก็ความเข้มแข็ง และหมายถึงในเรื่องของความยึดมั่น ความศรัทธา ความใฝ่ในบุญกุศลคุณงามความดี ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความถูกต้อง ความมีสติ ความอดทน ความอดกลั้น การช่วยเหลือ ความรู้วิชาการกฎหมาย ระเบียบแบบแผน จารีตประเพณี การพิพากษา การตัดสินคดีความต่างๆ หลักการทางต่างประเทศ ศาสนา โชคลาภ ความเจริญเติบโต กลุ่มบุคคลที่มีดาวพฤหัสบดีนะคะ ได้แก่นักบวช คนสอนศาสนา ผู้นำทางศาสนา ครูอาจารย์ พระผู้ทรงศีล นักวิชาการ ผู้พิพากษาอัยการ ทนายความ แพทย์ทั่วไป ผู้ที่มีความรู้มีเหตุและก็ผล นักวิเคราะห์ หมอดูโหราจารย์ ถ้าเป็นสถานที่ที่มีดาวพฤหัสบดี อย่างเช่นนะ สำนักสงฆ์ โรงพยาบาล ศูนย์รวมทางจิตใจวัด ศาลเจ้า ห้องสมุด มหาวิทยาลัยนะคะ สถาบันการศึกษา แล้วก็ถ้าเป็นสิ่งของก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ เทวรูป พระเครื่อง หนังสือสวดมนต์ หนังสือธรรมะ เครื่องมือแพทย์ หนังสือกฎหมาย พรบ เหรียญตรา ยารักษาโรค ถ้าเป็นบุคคลที่มีดาวพฤหัสบดีนะ จะเป็นคนที่มีจิตใจชอบทำบุญนะคะ สร้างกุศล ใจดี ใจอ่อน มีเมตตา ซื่อสัตย์ ใจกว้าง รักความสงบ รักความยุติธรรม กตัญญู มีเหตุและผล มีศักดิ์ศรี มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ถ้าเป็นเหตุการณ์ก็จะเป็นในเรื่องราวของความถูกต้อง ความรอบคอบ การไตร่ตรอง กฎหมาย การศึกษา การวิเคราะห์ ถ้าเป็นบุคคลที่มีดาวพฤหัสบดีทับลัคนานะคะ จะเป็นบุคคลที่มีรูปร่างใหญ่ ท้วม อวบ สมส่วน เจ้าเนื้อ ผิวค่อนข้างขาวเหลือง หน้าใหญ่ ตัวหนา หน้าผากกว้าง แก้มใหญ่ ผมบาง ดาวพฤหัสบดีสถิตแล้วก็โคจรที่ราศีกุมนะคะ เป็นภพปุตตะ ภพที่ห้าของชาวราศีตุล ลัคนาราศีตุลนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ ที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีนะคะ สถิตแล้วก็โคจรในภพเนี้ยนะคะ ภพปุตตะหมายถึงในเรื่องของการดื่ม ความสุขนะคะความรักความยินดีโชคลาภสถานที่บันเทิงเริงใจ ความรู้สึกทางกามารมณ์นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการดำรงชีวิตการงานของชาวราศีตุลหรือว่าชาวลัคนาราศีตุลจะมีการเริ่มต้น แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างนะอย่างเช่นในเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจลงทุน ขยับขยายกิจการนะคะงานใหม่ๆ มีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้น กลุ่มชาวราศีตุลหรือว่าชาวลัคนาราศีตุลหลายคนหลายท่านนะทั้ง บุคคลที่ทำงานประจำแล้วก็อาชีพเสริมนะมีการนะเปลี่ยนแปลงอาชีพของตัวเอง กลายเป็นนักลงทุน กลายเป็นเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นนะมีอาชีพหลากหลายมากขึ้นนะแล้วก็ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดก็มีโอกาสพบเจอคนรัก คนที่ถูกใจเพศตรงข้าม มีชีวิตความเป็นอยู่ที่หรูหรา มีความประสบผลสำเร็จนะในการลงทุนในการใช้ชีวิต ในการประกอบกิจการงานนะมีความสุขกายสบายใจ มีอาชีพเสริมมีรายได้งอกเงยขึ้นมาใหม่ นะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพฤหัสบดีจะมีการโคจรย้ายจากราศีกุมเนี่ยนะคะภพปุตตะไปสถิตอยู่ที่ราศีมีน ภพอริของชาวราศีตุลนะคะ ภพอริก็หมายถึงในเรื่องของอุปสรรค ศัตรูผู้คิดร้ายโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินความทุกข์ระทม ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวสุภเคราะห์นะคะ ให้ทั้งคุณแก่ดวงชะตา นะคะ น้อยมากที่จะให้โทษนะคะ แม้จะสถิตอยู่ในภพอริภพมรณะภพวินาศนะ ก็ยังแปลในความหมายไปในทิศทางที่ดีเป็นเรื่องราวดีๆเสมอ ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่ราศีมีนนะเป็นเหมือนบ้าน ของดาวพฤหัสบดีนะคะให้คุณนะคะเป็นเกษตรนะคะแม้จะอยู่ในภพอริตีความหมายของภพอริหมายถึงในเรื่องของ อุปสรรคนะคะหนี้สินนะคะ ความทุกข์ระทมใจนะสภาวะหนี้สินต่างๆแล้วก็ ความสำเร็จจะเกิดมาจากอุปสรรคนะการต่อสู้การฝ่าฟันนะคะดิ้นรนนะกว่าจะประสบความสำเร็จนะก็มีการต่อสู้ฝ่าฟันแล้วก็ดิ้นรนนะมีความอดทนอดกลั้นนะคะในสายงานที่ทำนะจนได้รับความสำเร็จนะในสายงานแล้วก็ธุรกิจต่างๆนะสุขภาพร่างกายนะ แข็งแรงสมบูรณ์นะคะมีความสำเร็จในเรื่องของการงาน นะคะอาชีพที่ดาวพฤหัสให้คุณในในภพอรินี้ก็จะเป็นอาชีพแพทย์พยาบาลนะหมอ ผู้รักษานะคะ อุปสรรคนะที่จะต้องฝ่าฟันแล้วก็ต้องต่อสู้ทำให้กลุ่มชาวราศีตุลหรือว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย จะเป็นในเรื่องของผู้ใหญ่ไม่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือมีปัญหาติดขัดนะคะสำหรับนักศึกษานักเรียนนะคะหากจะเรียนอะไรหรือว่ามีการศึกษาอะไรจะไม่ค่อยฟังนะไม่ค่อยอ่านหนังสือ เรียนไม่จบนะคะ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพเรือนอรินะคะสำหรับท่านใดชาวราศีตุลที่มีสภาวะหนี้สินเก่านะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการติดตามทวงหนี้สินที่ค้างคาอยู่ หรือว่าหากมีการเจรจาต่อรองกันก็อาจจะยากลำบากนะในการลดหย่อนผ่อนผันนะเกิดปัญหาเครดิตเสียมีเรื่องฟ้องร้องต่อรองคดีขึ้นศาลนะหรือว่าจะต้อง หยิบยื่นหยิบยืมนะกู้ยืมกู้ยืมเงินนะมีปัญหาเครดิตนะไม่ผ่านต้องใช้หลักทรัพย์ประกันนำมาซึ่งการก่อหนี้สินตามมาสิ่งที่ควรพึงระวังนะเมื่อดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่ภพเรือนอรินะคะก็จะเป็นในเรื่องของการดำรงชีวิตสภาวะความตึงเครียดการเงินนะคะควรวางแผนการบริหารจัดการการจับจ่ายใช้สอยนะคะหนี้สินก้อนใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือว่าการเกิดความยุ่งยากนะติดตามมาภายหลังด้วยนะก็เป็นแนวทางเป็นการนำทางในการใช้ชีวิตนะคะของชาวราศีตุลหรือว่าชาวลัคนาราศีตุลขอบคุณทุกการติดตามค่ะ